สวัสดีค่ะ พบกับช่องขุนเดชพากิน Channel อีกแล้วนะคะพี่น้อง มาเด้อ สิพาเฮ็ดตำซั่วข้าวปุ้นฮ้อนที่เฮาบีบมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ใส่พริกแห้งเนาะค่ะ เฮาตำไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะพี่น้อง บัดนี้ นี่ปาดมะเขือเทศลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ตามด้วยมะกอกค่ะ มะกอกพันปีเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่มะนาวบัดนี้พี่น้อง เอามะนาวลงไปค่ะ ขออภัยในความมือกล้องบ่นิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เนื่องจากพิชยาเป็นคนถ่ายเนาะค่ะ นางหัดเนาะค่ะ หัดให้นางถ่ายค่ะพี่น้อง บัดทีนี้เฮาก็มาตำเครื่องใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง นี่มะนาว เฮาไปออกครกกับสากมาใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เอาแบบใหญ่อลังการเลยค่ะพี่น้อง เวลาตำมันจั่งคักเนาะค่ะ นี่ เสร็จแล้วบัดนี้เฮาก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะพี่น้อง ตามด้วยผงนัวเนาะค่ะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย กล้องก็สั่นไหวขนาดพี่น้องเอ้ย ใส่ผงนัวลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยปลาร้าค่ะพี่น้อง นี่ ปลาร้าลงไปสามจองค่ะพี่น้อง นี่ เฮาใส่ปลาร้าลงไปแล้ว เฮาสิเฮ็ดตำซั่วข้าวปุ้นฮ้อนเด้อค่ะพี่น้อง มันจะต้องมีทีเด็ดของมันเนาะค่ะพี่น้อง ที่เฮาสิใส่ลงไป เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่คะ ใส่หมากถั่วลงไปนำค่ะพี่น้อง จักหน่อย นี่ เป็นตาแซ่บ อันนี้เอาใส่หมากหุ่งจักหน่อยค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลาย แล้วก็ ต่อไปทีเด็ด ใส่ใบโหระพาค่ะ มันจั่งหอมเนาะค่ะพี่น้อง เอาใบโหระพาลงไปค่ะพี่น้อง นี่ ใส่ใบโหระพา เรียบร้อย ตามด้วยนี่ ทีเด็ดของเฮาค่ะพี่น้อง น้ำข้าวปุ้นค่ะ นี่น้ำข้าวปุ้น โจกลงไปเลยค่ะพี่น้อง เอ้ย มันก็แซ่บเท่านั้นแล้ว อ้าว บาดนี้ ตามด้วยข้าวปุ้นที่เฮาลวกไว้เนาะค่ะ นี่ บ่ต้องตำหลายค่ะพี่น้อง เส้นมันสิมุ่นค่ะ โอ้ย น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บแท้เด้อนี่ค่ะพี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้นฮ้อน สูตรเด็ด ของแม่ครัวขุนเดช แม่บ้านขุนเดชเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน เรียบร้อยค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ นี่ ตำข้าวปุ้นฮ้อน อยู่ท่งไฮ่ท่งนา บีบแล้วๆ ก็เอามาตำค่ะพี่น้อง หนึ่งเมนู มาเด้อพี่น้อง มากินตำข้าวปุ้นฮ้อนนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ขุนเดชพากิน Channel แหน่เด้อจ้า สิได้หาคลิปมาเฮ็ดให้เบิ่งดู๋ๆ เนาะค่ะพี่น้อง มาบาดนี้กินตำข้าวปุ้นฮ้อนนำกันจ้า สวัสดีค่ะ